BLBC ทำไมต้องใช้คอลลาเจน 3 โมเลกุล แทนที่จะใส่แค่โมเลกุลเดียวที่ดีที่สุดไปเลย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คอลลาเจนแต่ละชนิดนะคะ มีขนาดโมเลกุลที่เล็กกลางแล้วก็ใหญ่นะคะ และคุณสมบัติต่างกัน การใช้คอลลาเจน dipeptide tripeptide แล้วก็เปปไทด์ร่วมกันเนี่ย จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับประโยชน์ครอบคลุมทุกระดับมากกว่าการใช้คอลลาเจนชนิดเดียว อย่างคอลลาเจนเปปไทด์นะคะเป็นโมเลกุลใหญ่สุดค่ะ แต่กระจายได้ทั่วร่างกาย คอลลาเจน tripeptide นะคะจะโมเลกุลเล็กกว่าเปปไทด์ค่ะ มันจะดูดซึมได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็เข้าสู่ผิวแล้วก็ข้อต่อได้ลึกขึ้นกว่า แล้วก็คอลลาเจน dipeptide นะคะมีโมเลกุลที่เล็กที่สุดค่ะ มันจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ทันที ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่เร็วที่สุดค่ะ ซึ่งถ้าใช้แค่เพียงแบบเดียวนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใช้แค่เปปไทด์อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะดูดซึมช้าค่ะ แต่มันก็กระจายได้ทั่วร่างกายค่ะ ถ้าใช้แค่ dipeptide มันก็ดูดซึมเร็ว แต่กระจายได้แค่จำกัดค่ะ แต่เมื่อเราใช้ร่วมกันนะคะ มันจะครอบคลุมทุกระบบของร่างกายเราเลย สรุปง่ายๆเลยนะคะ การใช้คอลลาเจนทั้ง 3 โมเลกุลเนี่ยมันก็เหมือนเราจัดทีมให้แต่ละคนค่ะทำงานเข้าขากันได้ครบ dipeptide ดูดซึมเร็ว tripeptide ซึมลึก ส่วนเปปไทด์เนี่ยกระจายได้ทั่วร่างกายจ้า พอรวมกันแล้วเนี่ยประโยชน์คอลลาเจนคือแบบครอบคลุมสุดๆไปเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์และก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ปังปังปังขึ้นนะคะ